โครงงาน STEM เรื่องเสื้อชูชีพจากขวดเหลือใช้ แนวคิด ที่มา และความสำคัญของโครงงาน เนื่องจากในปัจจุบันปัญหาขยะจากพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก หรือถังน้ำพลาสติกนั้นมีมากขึ้นทุกวัน ทำให้เราเล็งเห็นถึงปัญหา และสามารถปรับเปลี่ยนปัญหาที่ว่านั้นให้เป็นประโยชน์ได้นั่นก็คือ การผลิตเสื้อชูชีพจากขวดเหลือใช้ และในบริเวณแถวๆชนบท มักมีกลุ่มเด็ก รวมถึงกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบนัดกันไปเล่นน้ำในที่ต่างๆ จนเกิดอุบัติเหตุขึ้น และเกิดการจมน้ำเสียชีวิตได้ ตามข่าวที่ได้เห็นในปัจจุบัน เราจึงอยากแก้ปัญหาทั้งสองอย่างนี้ไปพร้อมๆกัน ทั้งการลดขยะและการเกิดอุบัติเหตุจากการจมน้ำควบคู่กันไป วัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อต่อยอดการทำงานแบบ STEM ศึกษา และพัฒนากระบวนการด้านการทำงานกลุ่ม ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาทฤษฎีการลอยตัว แรงพยุง ข้อที่ 3 เพื่อฝึกทักษะการออกแบบเสื้อชูชีพ
STEM ศึกษา วิทยาศาสตร์ แรงลอยตัว แรงพยุง เทคโนโลยี เลือกใช้วัสดุที่สามารถลอยน้ำได้ และช่วยให้การใช้ทรัพยากรเกิดประโยชน์สูงสุด การออกแบบเสื้อชูชีพให้เหมาะสมกับผู้สวมใส่ สวยงาม วิศวกรรม กระบวนการสร้างชิ้นงาน คณิตศาสตร์ การวัด การคำนวณต้นทุน ขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ออกแบบเสื้อชูชีพให้เหมาะสมกับการใช้งาน 2. เตรียมอุปกรณ์การทำเสื้อชูชีพ 3. นำกระสอบปุ๋ยมาตัดให้ได้ขนาดตามที่ต้องการ 4. ตัดกระสอบปุ๋ยให้เป็นรูปทรงเสื้อชูชีพ 5. นำขวดพลาสติกมาใส่ตรงปลายเสื้อชูชีพให้พอดี 6. ทำการเย็บเสื้อชูชีพกับขวดพลาสติกให้แน่นหนากันการหลุดหรือเคลื่อนที่ 7. นำสายเข็มขัดมาเย็บติดกับตัวเสื้อชูชีพ 5 เส้น 8. เช็คความเรียบร้อยและความปลอดภัยจากการใช้งานจริง ผลที่ได้รับ 1. ได้สร้างเสื้อชูชีพจากขวดเหลือใช้ 2. ได้สร้างประโยชน์จากขวดเหลือใช้ ชื่อผู้จัดทำโครงงาน โรงเรียนอุตรดิตถ์ นักเรียนชั้น ม.5/1 นางสาวชนิดาภา อ๊อดกัน เลขที่ 13
และนางสาวชนิษฐา เกื้ออารีนันทวุฒิ เลขที่ 14 ค่ะ